ก็สวัสดี วันนี้มาพบกับช่อง Teemmer's Journey นะครับ ก็มาพบกับรายการ Teemmer's เจอบทความนะวันนี้ก็นำบทความดีๆนะมาฝากท่านผู้ฟังกันทำในเรื่องของ five things all fools do นะครับ ก็คือ 5 สิ่งที่คนที่ไม่ค่อยคิดชอบจะทำกัน เรื่องราวเหล่านี้ก็มาจากหลักการ Stoic นะครับ ซึ่งคุณ Ryan Hollidays เป็นผู้เขียนหนังสือนะครับเกี่ยวกับ Obstacle is the way อันดับแรกเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าชอบ care what other people think นะครับ ก็คือสนใจอยู่ตลอดเวลาว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดยังไงว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งผมย้อนกลับมาคิดแล้วมันก็จริงนะครับ ที่เรากังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำอะไรไปแล้วคนอื่นจะคิดอย่างไรนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลต่อเรามากนักนะครับ มีแต่คนหวังดีกับเราจริงๆที่กล้าที่จะบอก feedback ที่มีข้อมูลดีๆนะครับ ดังนั้นถ้าอยากทำอะไรก็ไม่ต้อง care what people think มากนักนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้มีการจ่ายค่าเงินเดือนอะไรให้เรามากมายนักนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ wait until tomorrow ก็คือรอจนกว่าจะพรุ่งนี้ถึงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวตั้งใจว่าวันนี้แหละเราอยากทำความสะอาดบ้านนะครับ แต่พรุ่งนี้ดีกว่านะครับ แล้วมันก็พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนไม่มีวันไหนเลยที่ได้ทำนะครับ ดังนั้นนิสัยที่ไม่ดีก็คือการ wait until tomorrow นะครับ หรือการ postpone ไปนั่นเองครับ การเลื่อนออกไปนั่นเอง ข้อที่3เนี่ยก็คือ act like you are going to live forever นะครับ ก็คือทำตัวเหมือนกับเรากับว่าเราเป็นผู้ที่จะคงอยู่ตลอดไปนะครับ ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องพรากหรือจากกับคนที่เรารักนะครับ แล้วเขามองไม่เห็นค่าของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ แล้วก็คือ 4 ก็คือ suffer before it's necessary นะครับ ก็คือการเศร้าเสียใจก่อนที่จะถึงเวลาอันควรนะครับนั่นคือว่าเราเสียใจไปก่อนแล้ว ทั้งที่เรื่องราวมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ อาจจะคิดแง่ร้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่5นะข้อสุดท้ายนั่นก็คือ make up reasons to not to do the right things นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่พยายามจะทำตามกฎโดยหาเหตุผลมา support ได้เสมอ ในการที่จะไม่ทำตามกฎหรือสิ่งที่เรียกว่าความเหมาะสมนะครับ แล้วก็นี่คือ 5 สิ่งที่คนไม่ชอบคิดจะทำกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดี